ย่างปลากินข้าวเที่ยงครับพี่น้องมื้อนี้ปลาดุกปลาคอปลาเข็ง หนาวหนาว หนาวอีหลีมื้อนี้ นี่พวกปลาดุกปลาคออันนี้เหยียบเกียวครับบ่ได้มักพิถีพิถัน หอมเว้ย หอมอีหลีบ่อยากเว้าเลยโอ้หนาว โอ้ โอ้โอ้โอ้เหยียบเกียร์ขาวๆ เหยียบเกียร์เอา อันนี้ปลาดุกย่างให้ลูกน้องเพราะว่า มัน ไอ้มัดเครือตายเว้ยปลาดุกตัวนี้ มันตายไม่สะ มาย่างให้ลูกน้อง ส่วนปลาเข็งนี่ย่างกินข้าวเอง ไปสอบปลาเข็งมันแสบกับมันเลยครับพี่น้อง มันเตรียมทองเลยนี่ อยากกินกับตำถั่ววะ หอนบ่วะ อืมไอ้ตัวนี้ตัวตายตัวนี้แม่นบ่เออตัวตายตัว มันเต็มท้องแล้วผมว่า โคตรหมักเลยปลาเค็งผม ของของโปรดเลยอ่ะ โอ้ยอันนี้ตัวอันนี้ตัวตายอันนี้ตัวขา อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแซ่บเป็นนายเลย หอมครับ เป็นปลาธรรมชาติ ของเฮาเอง อืมจับมาจากพระ พระเก่า เบิ้งน้ำคลิปล่ะ มาอยากกินข้าวโอ้หิว โดนแล้วบ่เคยกินปลาเค็งแต่ละ หลายปีละ กินแต่ปลานิล ปลาเค็งบ่เคยกิน อืม อืมแซ่บ อืม แซ่บเลย อืม ไม่อยากบอกเลยน้องเลย อ่ะแซ่บแซ่บ ผู้ใดอยู่ทางหน้าทางไกลก็มากินน้ำกันได้ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ นี่ของลูกน้อง นี่ปลาเข็งไงครับพี่น้องปลาเข็งไง แต่สมัยก่อนมีตัวใหญ่เลยปลาเข็ง ต้มบ่ค่อยอะต้มก้างหลายไหมต้มย่างไหม นี่ก็เป็นปลาดุกปลาดุกนาครับ นี่ก็ตายคานี่ย่างไว้ให้ลูกน้อง กิน ช่วงมื้อนี้ก็เป็นปลาค่อ ค่อน้อย มาย่างกินข้าว หิวครับ นี่แหละชีวิตอีสานบ้านเฮา ความสุข ที่หาที่ไหนไม่ได้ก็คือที่บ้านนี่แหละครับคือความสุข ความสุขอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวอยู่บ้านมีความสุข ได้ออกหาปลา ชีวิตก็มีคุณค่าขึ้น ถ้าอยู่กรุงรอกกรุงเทพนี่ออกหาแต่เฮ็ดแต่งานกลับมาแล้วก็มานอนซื้อกับข้าวกินอยู่บ้านนี่มีความสุขครับ โอ้ย ปลาดุกนานี่สามตัว สงสัยกินหลายวะ มีหญ้าพันธุ์หลายหาบ่เห็น ตายคาหญ้าพวกนั้น ย่างปลากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย หิวหิวเนี่ย